ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแยกต้นไม้ลงกระถางนะครับ ก็ จากพอร์ตที่ได้เพาะไปนะครับ ก็จะเป็น พอร์ตนี้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือก เลือก ที่ต้นพูเยอะๆนะครับ ต้นพูเยอะๆนะครับ ผมก็เลือกไว้แล้วนะครับ ก็เป็นต้นนี้นะครับ เดี๋ยวนับพูนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสามพูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะดึงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งเขานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ตัดรากนะครับ นะครับ ผมก็จะตกแต่งเขานิดหน่อยนะครับ ด้วยปลายพู่กันนะครับ ด้ามพู่กันนะครับ อ่า นะครับ ตกแต่งเขานิดหน่อยนะครับ พู่กันก็ตกแต่งเขานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ไม่ได้ตัดรากนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็วางไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ แดดจัดๆนะครับ โอเค นะครับ เราก็เดี๋ยว ซูมใกล้ๆเลยนะครับ ขออนุญาตซูมใกล้ๆเลยนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ผมก็จะได้กระถางเป็นกระถาง อ่า กระถางดินเผานะครับ ก็ซื้อจากแถวบ้านนะครับ นะครับ ก็เป็นกระถางตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ได้เพาะไว้นะครับ นี้นะครับ นี้ก็ สิบสี่พู นะครับ สิบสี่พู นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะลองก้นด้วย ใยมะพร้าวนะครับ หรือว่ากาบมะพร้าวก็ได้นะครับ ลองก้นนะครับ เพื่อไม่ให้ดินเขา ไหลลงไปนะครับ นะครับ ก็น้ำก็จะได้ระบายง่ายๆนะครับ อ่า นะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยดินแคคตัสนะครับ แต่ละบ้าน ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตามด้วยดินแคคตัส นะครับ อ่า นะครับ ผมก็จะมี ขุยมะพร้าว แกบดำนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยคอกร่อนนะครับ ปุ๋ยคอกร่อนนะครับ เคาะเคาะนิดนึง นะครับ ให้ดินเขาลงไปนะครับ ก็จะมีพวก แมลงตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นแมลงที่กระโดดตัวเล็กๆก็ แถวบ้านเรียกว่าตัวกินพระนะครับ เขาก็ ไม่มีปัญหาอะไรกับต้นไม้นะครับ แล้วก็ช่วยพรวนดินให้เราด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแมลงที่บินได้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้แมลงเขาอยู่ในดิน ก็ไม่มีปัญหาจะได้ลดพวกสตาร์เกิลจีไปด้วยนะครับ อ่า เราก็จะใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ ก็ตามด้วยปุ๋ย นะครับโทโมโคสนะครับ ก็หาได้จาก Shopee Lazada นะครับ หรือว่าร้านแคคตัสนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ นี่ปุ๋ยเทอร์โมโคสนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ ใช้ด้ามด้ามนะครับ ด้ามช้อนขุดนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็จะวางไม้ลงไปนะครับ อ่า นะครับ อ่า อยู่ไหมครับ อยู่นะครับ โอเค เราก็จะตามด้วย อ่า ดินญี่ปุ่นนะครับ ดินญี่ปุ่น นี่นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ ร้านต้นไม้ ทั่วไปนะครับ เราก็จะได้แล้ว มองเห็นขนาดนะครับ ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมใช้ไซส์ ใช้ไซส์ใหญ่นะครับ ก็ ถ้าเป็น Shopee Lazada เราก็สั่งได้นะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อจากร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ จะได้เห็นขนาดที่เราต้องการนะครับ หรือว่าจะใช้ไซส์เล็กก็ได้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ดินญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้นเล็กๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดรากนะครับ เราก็ เพาะเขาด้วยอย่างนี้เลย โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะรดน้ำนะครับ ก็ตอนเที่ยงนี่นะครับ รดเลยครับ นะครับ เราก็รดเลย ก็ผมจะรดน้ำเลยนะครับนี้ อ่าครับ รดตอนเที่ยงไปเลยครับ ไม่ตายครับ ปรับ อ่า ให้เขาตั้งดีๆนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวจะ ให้ อ่า ครับผม จะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้เราก็ลดไปเลยนะครับ นี่ นะครับ ลดให้เขาชุ่มๆเลยนะครับ ลดตอนเที่ยงเนี่ยแหละครับ อ่า นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี้ อ่า นะครับ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะซึมลงไปเองนะครับ เนี่ย ยกขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปเอง อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า การแยกนะครับ จากพอตนะครับ จากพอตลงกระถางนะครับ อันนี้พอตผม เปิดไว้ประมาณเดือนครึ่งแล้ว นะครับ ก็ด้านล่างก็ไม่ได้เจาะรูอะไรนะครับ เนี่ย ด้านล่างก็ไม่ได้เจาะรูนะครับ แต่ว่าลดน้ำไหมก็ลดนะครับ ลด ลดให้ดินเขาชุ่มๆนะครับ เราก็มองหาไม้ที่มีอนาคตนะครับ แล้วก็แยกไว้นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นไม้เมล็ดที่แยกไว้นะครับ นี่ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับ นี่ก็ให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนไม้ชำหน่อก็จะเป็น อ่า ตรงนี้นะครับ โอ้ อ่า เรียบร้อยครับ กล้องหลุดครับ นี่ไม้ชำหน่อนะครับ เรียบร้อยแล้ว กล้องหลุดครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ใส่ดินเข้าไปใหม่ เดี๋ยวจะใส่ดินให้ดูเลยนะครับ ใส่ดินญี่ปุ่นไปใหม่ กล้องหลุดแล้วก็ ไปโดนไม้ครับ อันนี้ไม้ชำหน่อ ใส่ดินญี่ปุ่นเข้าไป ก็ถือโอกาสได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งเขาใหม่นะครับ นี่ทีนี้กล้องหลุด นี่ไม้ชำหน่อนะครับ ครับ ถ้าโรงเรือนเราไม่ร้อนเราก็รดน้ำได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าโรงเรือนเราร้อนเนี่ยไม่ควรรดนะครับ วิธีรดน้ำแบบผมเนี่ยก็คือรดแค่ดินนะครับ อย่ารดหัวไม้นะครับ รดแค่ดินพอนะครับ สำหรับตอนเที่ยงนะครับ โอเค ก็รดได้เลยนะครับ อ่า นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ อ่า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม